สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีตุลค่ะในเรื่องของดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์นะคะเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะจะส่งผลอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะจะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่านะคะจะเห็นได้ว่านะคะดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์นะคะเป็นดาวคู่มิตรกันค่ะจะเอื้อผลประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องความรักและความผูกพันรวมไปถึงนะคะในเรื่องของความขยันในการหาเงินหาทองหรือขยันในการหาโภคทรัพย์นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะมีดาวการเงินนะคะแล้วก็ดาวคู่ครองเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะก็คือดาวพระอังคารค่ะก็แสดงว่าชาวลัคนาราศีตุลนะคะส่วนมากมักจะได้คู่ครองที่มีความขยันในเรื่องของการทำมาหากินขยันในเรื่องของการหาเงินหาทองนั่นเองนะคะและในเมื่อดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่มิตรเช่นนี้นะคะก็จะเอื้อในเรื่องของนะคะความรักความผูกพันเอื้อไปถึงนะคะการหาเงินหาทองหรือความขยันในการหาโภคทรัพย์เข้ามานั่นเองค่ะและในช่วงของวันที่1ถึงวันที่21กุมภาพันธ์นะคะดาวคู่นี้เดินร่วมกันก็หมายถึงว่าตัวตนของท่านเองรวมไปถึงคู่ครองของท่านนะคะจับมือกันค่ะร่วมมือกันค่ะทำงานหาเงินนะคะบางท่านอาจจะมีธุรกิจเกี่ยวกับนะคะ การซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้าหรือบางท่านนะคะอาจจะมีงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็เป็นไปได้นะคะและตรงจุดนี้นะคะก็ยังพยากรณ์ได้อีกหลายๆความหมายเลยนะคะจิราก็จะชี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านและคู่ครองนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดหรือบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะเดินทางไปประชุมสัมมนาที่ต่างจังหวัดก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะหรือบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะมีรักใหม่เข้ามาก็มีการโทรศัพท์พูดคุยกันติดต่อกันอย่างมีความสุขก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และในตรงจุดนี้นะก็อาจจะหมายถึงหุ้นส่วนหรือบริษัทห้างร้านต่างที่ท่านผู้ชมไปทำงานด้วยก็เป็นไปได้ค่ะก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าท่านจะทำอะไรนะคะทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการซื้อมาขายไปบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านไปมี connection ด้วยนะคะก็มีความที่เอื้อผลประโยชน์ให้ท่านมากๆเลยนะคะหรือหุ้นส่วนที่ท่านไปลงทุนด้วยก็เด่นดีพอสมควรนะคะถือว่าไม่เสียเลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ และก็จะมองเห็นอีกจุดหนึ่งนะคะถ้าท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะท่านมีเกณฑ์จะเจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของท่านค่ะอาจจะมีรักใหม่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านก็อาจจะได้เข้ามาแบบง่ายๆโดยที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะคนที่เข้ามานะคะก็จะเป็นคนที่เคยผ่านการมีคู่มาก่อนแล้วหรือบางท่านนะคะอาจจะเป็นคนที่มีอายุไม่มากเท่าไหร่นักหรือบางท่านนะคะอาจจะเอาบริวารของท่านเองนะคะเป็นคนรักในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงต้นเดือนของกุมภาพันธ์นั้นนะคะก็ขอฝากชาวลัคนาราศีตุลนะคะในเรื่องของคำพูดและการเซ็นเอกสารสัญญาด้วยนะคะเวลาจะพูดอะไรเวลาจะทำงานร่วมกับใครนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆนะคะเวลาพูดอะไรออกไปนะคะอาจจะกระทบถึงความรู้สึกของคนรอบข้างและถ้ามีการเซ็นสัญญาอะไรเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้อ่านดีๆนะคะอ่านให้รอบคอบค่ะก่อนที่จะเซ็นอะไรลงไปนะคะกันความผิดพลาดที่จะเกิดปัญหาขึ้นในภายภาคหน้านั่นเองค่ะ และในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้นะคะดาวโชคลาภของท่านนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสนะคะดังนั้นค่ะท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของโชคลาภแต่อย่างไรก็ตามนะคะตรงจุดนี้นะคะอยากให้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านค่ะขอให้มีสติและก็มีวิจารณญาณด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภตรงจุดนี้นะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ จากการพยากรณ์ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีตุลในวันที่1ถึงวันที่21กุมภาพันธ์ปี65นี้นะคะไม่ว่าเรื่องความรักไม่ว่าเรื่องการงานรวมไปถึงการเงินและโชคลาภนะคะ ไหลเนืองนองมาอย่างพรั่งพรูค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆนะคะการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีตุลค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ